เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมชาวไทยทุกท่านเลยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง klwclew นะฮะ ตอนนี้เราอยู่ในเกม Call of Duty Warzone นะฮะ ก็เดี๋ยววันนี้ ผมจะพาไปดูกันว่า มี เขาเรียกว่าอะไร มีอะไรอัปเดตใหม่บ้างนะฮะ อยู่ในร้านค้าของ Call of Duty นะฮะ ไปดูกันว่ามีปืนอะไร มีแพ็คอะไรใหม่ๆมาให้ดูนะฮะ เริ่มจากอันแรกเลยนะฮะ เรียกว่ามารีวิวให้ดูแล้วกัน <laughs> bundle นี้นะครับ มีปืนอันนี้เข้ามานะฮะ หลังจากที่อัปเดตไปนะฮะ โอ้โห นี่มันSubmachine Gun Juliet นะฮะ ดูไปดูมานี่คล้ายๆ AK เหมือนกันนะฮะ สวยอยู่ฮะ โอเค แพ็คนี้นี่แถมแบบไอซองบุหรี่มาให้นะฮะ ห้อยข้างปืนนะฮะ <laughs> ใช้ได้ มาดูแพ็คต่อไปฮะ แพ็คนี้โอ้โห โหหน้ากากเหล็กแล้วฮะ <laughs> โหมี smoke มาด้วยฮะ ข้างๆ มันชื่ออะไรนะ Bulldozer Bulldozer skin นะฮะ ไม่ค่อยโดนเท่าไหร่ฮะ ดูปืนกันดีกว่าฮะ โอ้โหแพ็คนี้ปืนออกแนว ไม่ค่อยสีสันเท่าไหร่นะฮะ <laughs> โอเคดูแพ็คต่อไปกันดีกว่าฮะ แพ็คนี้ 2,400 CP นะฮะ bundle นี้ ปืนฮะ LMG โอ้โห <laughs> อะไรกันนี่ โอ้โห แปลกมากครับคุณผู้ชม เป็นรูปมอไซค์เลยนะฮะ โอ้โห ไม่เคยเห็นมาก่อนเลยนะฮะคุณผู้ชม ขอดู แอนิเมชันแป๊บฮะ โอ้โห ดีไซน์มาแบบแปลกประหลาดมากครับ ตั้งแต่เล่นมาฮะ เรียกได้ว่า ตรงนี้เป็นท่อไอเสียเลยนะฮะ <laughs> สงสัยคนออกแบบนี่จะ ได้แรงบันดาลใจมาจาก ฮาร์เลย์นะฮะ หรือไม่ก็ชอบขับรถนะฮะ โอ้โห เรียกได้ว่าเป็นปืนที่แปลกที่สุดในเกมแล้วนะฮะ อันนี้ฮะ ดูกันอีกที เป็นล้อข้างหลังฮะ โอเค อีกกระบอกหนึ่งฮะ โอ้กระบอกนี้ก็ไม่แปลกเท่าไหร่นะ โอเค มาดู นาฬิกากันก่อน โห มีแผนที่ตรงนาฬิกาด้วยฮะ โอ้ใช้ได้ใช้ได้ smoking hot เลยนะฮะเฮ้ย นาฬิกานี้ชอบชอบชอบ สวยอยู่ โอเค แพ็คต่อไปนะฮะ โอ้โห แพ็คนี้ไม่แพงครับ 1,000 CP ครับ ดูปืนฮะ โอ้โห นี่มันAR นะฮะคุณผู้ชม ลายแบบ ออกแนวโรมันหรือเปล่า เป็นหัวกะโหลกตรง magazine ด้วยนะฮะ ดูข้างหน้านี่แบบ โอ้โห เป็นรูปตาเลยนะฮะ อันนี้สวยสวย โอเค ดูนาฬิกากันหน่อยฮะ สิ่งหนึ่งที่ผมชอบในเกมนี้ก็คือเป็นพวกนาฬิกาอะไรอย่างนี้นะฮะ มีแบบมาแบบใหม่ๆมาเรื่อยๆนะฮะ อันนี้เป็นลายแบบสมุนไพรเลยนะฮะ ใช้ได้ เรามาดูของฟรีกันหน่อยฮะคุณผู้ชม อันนี้น่าจะฟรีนะ บอกให้ claim bundle นะ โอเค ฟรีจริงๆด้วย โอ้ มันให้ calling card มาครับคุณผู้ชม แล้วก็ให้อันนี้ฮะ 2 XP นะฮะ โอ้ เคลมไปแล้วของฟรี โอเค เอาเป็นว่าเรามาดูคลิปนี้เรามาดูปืนใหม่ๆนะครับ แล้วก็ปืนแปลกๆนะฮะ เดี๋ยวผมจะลาไปด้วยการเติมของนิดหน่อยนะฮะ ประมาณ 500 CP นะฮะ โอเค